วันนี้เราก็สั่งของมานะคะ ก็เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อเราจะเปิดดูว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เป็นเสื้อกำลังจะแกะถุงนะคะ จะดูว่าสีสันเป็นยังไงบ้าง สั่งมา เท่าไหร่นะสิบสอง สองตัวนะคะ กำลังตัดถุงอยู่ นะคะ ว่ามีหลายสี มีหลายสีกำลังเอาออกมาดูนะคะ เป็นคอ
หก
เป็นคอปกค่ะ เป็นคอปกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ สั่งเสื้อมาสิบสองตัว มีหลายสี ไปดูสิเป็นสีอะไรมั้ง
อืมหลากหลาย
มีหลายสีรวมกันนะคะ สิบสองตัวนะ เป็นแขน เป็นแขน เดี๋ยวจะดูแขนเสื้อเขาค่ะ
อืม โอ้
เราจะดูเหมือนกับที่เขาโชว์ในในตัวอย่างหรือเปล่า เป็นเป็นแขนยาวค่ะ เป็นแขนยาว
อืม
นี่นะคะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็เป็นคอปกแขนยาวค่ะ เป็นคอปกแขนยาว นี่ นี่ค่ะ มีมีหลายสีนะคะ ใส่ทำสวนทำอะไรออกท้องทุ่งนาสบายๆนะคะ ไม่ร้อนเป็น เนื้อผ้าไม่ไม่ร้อนค่ะ นี่นะคะ เนื้อผ้าไม่ร้อนเป็นคอปกด้วย ใช้ได้ไหม
อืม
โอเคค่ะ นี่นะคะ โอเคเลยค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เราเป็นคลิปมามาแกะถุงนะคะ ที่ของที่สั่งซื้อคือเสื้อนะคะ สิบสองตัว ก็มีหลายสีนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างดู ดูดูตัวอย่างใส่หน่อยนะเออเนี่ยนะคะ ใส่นะ นี่นะคะ สวยไหมคะ นี่นะคะ เสื้อสั่งซื้อนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็สวยๆนะเนาะ ก็เป็นแขนยาวพอดีพอดีเลยนะคะ ใส่ ไม่ผ้ามันไม่ร้อนด้วยนะคะ เวลาใส่ท้องทุ่งนาหรือว่าทำสวนทำไร่นะคะ ก็ใส่อย่างสบายสบายเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีสิ่งดีนะคะ เข้ามานะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ